สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภวุฒิ พระแสงเอี่ยม ชื่อเล่นชื่อแซคครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2554 นะครับ วันนี้ผมจะมาเป่าคลาริเนตเพลงชะตาชีวิตนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ